ยืนยันคนไทยเสียชีวิตที่จีนไม่ใช่การติดเชื้อไวรัสไข้หวัดนก ไข้หวัดใหญ่ ซาร์ และแอนเทโรไวรัส เจ็ดหนึ่ง และไทยยังไม่พบการติดเชื้อไข้หวัดนกทั้งสองสายพันธุ์ จากกรณีมีข่าวการกักตัวภรรยาและบุตรของแพทย์ที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญ หลังกลับจากประเทศจีนนั้น นายแพทย์ประดิษฐ์สินธาวณรงค์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ได้รับรายงานจากสำนักระบาดวิทยา กระทรวงสาธารณสุข ที่ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับศูนย์ควบคุมโรคของมณฑลยูนานประเทศจีน เกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิต ระหว่างไปเที่ยวที่ประเทศจีน ของบุตรแพทย์ที่จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งทางจีนได้เก็บสารคัดหลั่งจากผู้เสียชีวิต ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ ซึ่งผลการตรวจไม่พบการติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช เซเว่น เอ็น ไนน์ สายพันธุ์ เอช ไฟว์ เอ็น วัน และสายพันธุ์ เอช ไนน์ เอ็น ทู หรือ ซาร์ โคโรนาไวรัส เอนเทโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด และคอกซากี เอ สิบหก สำหรับผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดและกลับจากประเทศจีน ได้มีระบบการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข และเมื่อทราบผลจากทางการจีนว่า สาเหตุการเสียชีวิตไม่ใช่จากเชื้อไวรัส และถือว่าขณะนี้พ้นระยะฟักตัวของโรค ซึ่งระยะเวลา สิบ วัน ใช้เป็นเกณฑ์ตามมาตรฐานสากล จึงค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ได้มีการแพร่เชื้อเกิดขึ้นแต่อย่างใด อีกทั้งยังขอยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่ได้มีการกักตัวผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตรายนี้แต่อย่างใดทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขมีระบบการเฝ้าระวังโรคที่สามารถตรวจจับความผิดปกติได้อย่างรวดเร็ว โดยสั่งการให้โรงพยาบาลทั่วประเทศเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นในสี่กลุ่ม ได้แก่ผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อทางเดินหายใจรุนแรง ผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศและมีอาการปอดบวม ผู้ป่วยปอดบวมที่พบสองคนขึ้นไป ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันทางระบาดวิทยา และบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขที่ป่วยเป็นปอดบวม นอกจากนี้ได้เตรียมพร้อมทั้งทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็ว ห้องตรวจยืนยันเชื้อทางห้องปฏิบัติการ ยาต้านไวรัส รวมทั้งมีระบบการทำงานอย่างใกล้ชิดกับองค์การอนามัยโลก ศูนย์ความร่วมมือไทยสหรัฐ ด้านสาธารณสุข เครือข่ายนักระบาดวิทยา กลุ่มประเทศอาเซียนบวกสาม รวมทั้งกระทรวงเกษตร และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ